ลองจินตนาการถึงบ้านที่อบอุ่นในวัยเกษียณ แสงแดดยามเช้าสาดส่อง เฟอร์นิเจอร์ชิ้นโปรดที่จัดวางอย่างลงตัว และความสงบที่รายล้อม แต่ในมุมของบ้านอาจมีบางสิ่งบางอย่างที่ซ่อนอยู่ นั่นคือสิ่งของที่เราสะสมมาโดยไม่รู้ตัว ทั้งตั้งใจบ้างไม่ตั้งใจบ้าง ฝังลึกจนเรามองข้ามไป ทั้งที่มันกำลังเบียดบังพื้นที่ความสุข และความสบายของเราในบั้นปลาย คุณเคยคิดหรือเคยสังเกตไหมว่า มีอะไรบ้างที่เรามี แต่แทบไม่ได้ใช้เลย วันนี้เราจะมาเปิดตู้เปิดลิ้นชักสำรวจเพื่อนเก่า ที่อาจจะกลายเป็นภาระเงียบ ในวันที่เราต้องการความเรียบง่ายมากที่สุด มาดูกันครับว่ามีอะไรบ้างที่ถึงเวลาต้องปล่อย เพื่อให้ชีวิตวัยสูงอายุของเราเบาสบาย และมีความสุขอย่างแท้จริง หนึ่ง เสื้อผ้าและรองเท้าที่ไม่ได้ใส่ ตู้เสื้อผ้าที่เต็มไปด้วยเสื้อผ้าที่เราไม่ได้ใส่มาเป็นปีๆ ไม่เพียงแต่กินพื้นที่จัดเก็บ แต่ยังเป็นตัวแทนของอดีตที่เราอาจยึดติดอยู่ การปล่อยวางเสื้อผ้าที่ไม่เหมาะกับรูปร่าง สไตล์ หรือกิจกรรมในปัจจุบัน จะช่วยให้เรามีพื้นที่และพลังงานสำหรับสิ่งใหม่ๆมากขึ้น เมื่ออายุมากขึ้น ความคล่องตัวอาจลดลง เสื้อผ้าที่ใส่ยาก ใส่แล้วรู้สึกอึดอัดไม่คล่องตัว หรือรองเท้าที่ไม่สบาย อาจเป็นอุปสรรคมากกว่าเครื่องนุ่งห่ม การบริจาคสิ่งเหล่านี้เป็นการส่งต่อประโยชน์ให้กับผู้อื่น และทำให้ชีวิตเราเรียบง่ายขึ้น ยังมีประชากรที่ประสบภัย และในถิ่นทุรกันดารที่ต้องการมัน สอง เครื่องประดับและของตกแต่งที่ไม่เข้ากับไลฟ์สไตล์ เครื่องประดับหรูหราที่เราเก็บไว้ใส่ออกงานสังคมในช่วงวัยทำงานที่นานๆครั้งจะมี หรือของตกแต่งบ้านที่ต้องดูแลรักษามาก ต้องเช็ดต้องขัด ถึงจะน่าดูชม ตัวอย่างเช่นเครื่องเงินชุดทองเหลืองเป็นต้น อาจกลายเป็นสิ่งที่สร้างความกังวลมากกว่าความสุข เมื่อเราต้องการความสงบและเรียบง่ายในชีวิต การเก็บรักษาเครื่องประดับที่ไม่ได้ใช้ อาจต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษา การบริจาคหรือขายต่อ อาจเป็นการเปลี่ยนสิ่งของเหล่านั้นให้กลายเป็นประโยชน์หรือความสุขของผู้อื่นได้ สาม อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์เก่าที่ไม่เคยใช้งาน ลิ้นชักที่เต็มไปด้วยโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าๆ โน้ตบุ๊กเก่า สายชาร์จที่ไม่รู้ว่าจะใช้กับอะไรได้บ้าง กล้องดิจิตอล ทีวี วิทยุ ที่ไม่ได้แตะต้องเลย อาจเป็นตัวแทนของเทคโนโลยีที่ก้าวหน้าไปอย่างรวดเร็ว การเก็บไว้ไม่ได้เพิ่มมูลค่า แถมยังสร้างภาระในการกำจัดอย่างถูกวิธีในอนาคต เทคโนโลยีที่ล้าสมัยมักใช้งานได้ไม่ดีเท่าอุปกรณ์ใหม่ๆ การบริจาคอุปกรณ์ที่ยังใช้งานได้อาจเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่ต้องการ แต่หากเสียแล้วควรนำไปกำจัดอย่างถูกวิธี เพื่อไม่ให้เป็นพิษต่อสิ่งแวดล้อม อย่างทีวีเก่า ยี่สิบ นิ้วเครื่องโบราณของลุงโจนะครับ ลองยกออกจากที่วางดู มันโล่งสบายตาจริงๆ สี่ หนังสือนิตยสารและเอกสารที่ไม่เคยเปิดอ่านซ้ำ ชั้นวางหนังสือที่เต็มไปด้วยหนังสือที่เราตั้งใจอ่านแต่ยังไม่ได้อ่าน หรืออ่านจนจบแล้วไม่อยากอ่านซ้ำอีก พวกนิตยสารเก่าๆที่กองทับถมอาจเป็นสัญลักษณ์ของความทรงจำ หรือความคาดหวังในอดีต การปล่อยวางสิ่งเหล่านี้จะช่วยให้เรามีพื้นที่สำหรับปัจจุบันและความสนใจใหม่ๆ อย่าลืมว่าปัจจุบันห้องสมุดอยู่ที่ปลายนิ้วมือนี่เองนะครับ หนังสือและเอกสารที่ไม่จำเป็นนอกจากจะ กินพื้นที่ ยังเป็นแหล่งสะสมของฝุ่นและไรฝุ่น นอกจากนี้ยังเป็นแหล่งอาหารอันโอชะของพวกปลวก อาจทำให้ส่วนอื่นๆของบ้านเสียหายไปด้วยนะครับ การบริจาคหนังสือให้ห้องสมุดหรือผู้ที่สนใจ จะเป็นการต่อลมหายใจให้กับความรู้เหล่านั้นอีกด้วยนะครับ ห้า ของสะสมที่ไม่สร้างความสุขอีกต่อไป เฟอร์นิเจอร์ไม้แกะสลักของสะสมเก่า หรือแม้แต่เครื่องเงิน มักถูกเก็บไว้โดยคาดหวังว่าลูกหลานจะเห็นค่า แต่จริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ใช้และมองว่าเป็นภาระ คอลเลกชันของที่เคยรักและทุ่มเทเก็บสะสม อาจเป็นภาระในการดูแลรักษาและจัดแสดง เมื่อความสนใจของเราเปลี่ยนแปลงไป การยึดติดกับของสะสมเหล่านี้อาจทำให้เราพลาดโอกาสที่จะค้นพบความสุขใหม่ๆ การปล่อยวางของสะสมที่ไม่สร้างความสุขแล้ว ไม่ได้หมายความถึงการลืมอดีต แต่เป็นการเปิดพื้นที่ให้สิ่งใหม่ๆเข้ามาในชีวิต บางครั้งการส่งต่อของสะสมให้กับผู้ที่มีความชื่นชอบเดียวกัน อาจเป็นการเพิ่มคุณค่าให้กับสิ่งเหล่านั้นมากกว่าการเก็บไว้เฉยๆ ดังคำที่ว่าสมบัติผลัดกันชมนะครับ หก ของขวัญของชำร่วยหรือความทรงจำที่ไม่ดีและอดีตที่ฉุดรั้ง การเก็บของเพราะเกรงใจทำให้บ้านกลายเป็นพิพิธภัณฑ์ของความอึดอัด ของชำร่วยงานแต่งของที่เพื่อนให้แต่ไม่รู้ว่าจะวางไว้ตรงไหน ของพวกนี้สะสมจนเป็นพลังงานค้างคา ทั้งสิ่งของบางอย่างอาจเป็นตัวแทนของความทรงจำที่ไม่ดี ความผิดหวังหรือความเจ็บปวดในอดีต การเก็บรักษาสิ่งเหล่านี้ไว้โดยไม่รู้ตัวอาจเป็นการตอกย้ำความรู้สึกด้านลบ และฉุดรั้งไม่ให้เราก้าวไปข้างหน้า การปล่อยวางสิ่งของที่ผ่านกาลเวลาที่ต้องระลึกนึกถึง หรือที่เชื่อมโยงกับอดีตที่ไม่ดี เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความรู้สึกเหล่านั้น และเปิดโอกาสให้เราสร้างความทรงจำใหม่ที่สดใสกว่า เป็นการปล่อยวางทางด้านจิตใจ การฝึกปล่อยวางจะช่วยให้จิตใจเราให้เบาหวิว การรับรู้อยู่เพียงแค่ปัจจุบัน จะนำพาเราไปสู่ความสงบในบั้นปลายของชีวิตได้ คุณค่าที่แท้จริง เมื่ออายุมากขึ้นคุณค่าของสิ่งของอาจเปลี่ยนไป จากการมีเป็นการใช้ประโยชน์และความสบายใจ การส่งต่อ การบริจาคสิ่งของที่ไม่จำเป็น เป็นการส่งต่อโอกาสและช่วยเหลือผู้อื่น ซึ่งอาจสร้างความสุขทางใจที่ยิ่งใหญ่กว่าการเก็บไว้เอง การจัดระเบียบ การจัดระเบียบสิ่งของในบ้านไม่เพียงแต่ทำให้มีพื้นที่มากขึ้น แต่ยังช่วยให้จิตใจสงบและลดความเครียด ทุกสิ่งที่เราปล่อยวางไม่ได้หายไปไหน แต่มันแปรเปลี่ยนเป็นพื้นที่ว่างสำหรับสิ่งใหม่ๆที่ดีกว่า การทิ้งเสื้อผ้าเก่าอาจทำให้ใครบางคนได้เสื้อผ้าใหม่ การบริจาคหนังสือเก่าอาจเป็นแรงบันดาลใจให้ใครสักคนเริ่มต้นชีวิตใหม่ แม้กระทั่งการปล่อยวางอดีต ก็อาจทำให้เราได้พบความสงบในปัจจุบัน เพราะการแก่ไม่ใช่แค่เรื่องของอายุ แต่คือการเรียนรู้ที่จะอยู่เบาๆอย่างมีคุณค่า ลองเริ่มต้นจากของชิ้นแรกที่คุณไม่แตะต้องมานาน แล้วคุณจะรู้ว่าการปล่อยวางคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ ขอให้ผู้ชมทุกท่านมีความสุขกับทุกๆวัน สวัสดีครับ